สวัสดีครับ สาระพันคลิปตามคอมเมนต์นะครับ ผมก็หาเอกสารอยู่นาน เอกสารมันชำรุดนะครับ อันนี้เป็นเวฟร้อยยี่สิบห้าไอรุ่นแรกนะครับ อยากดูการรีเซ็ต การตั้งค่าการลบข้อมูลต่างๆนะครับ ก็ อันนี้ถ่ายเอกสารมานะครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก Honda Honda ไม่หวง คงไม่หวงนะครับ ลิขสิทธิ์ เท่าที่อ่านดูนะครับ Honda บอกว่าเป็นครั้งแรกของโลกนะครับ ของโลกที่เอา มอเตอร์ไซค์หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีรถครอบครัวนะครับ มาใส่ อุปกรณ์ จ่ายเชื้อเพลิงที่ทันสมัยก็คือ หัวฉีดนะครับ ถ้าดู ไฟท้ายแล้วนี่ก็เป็น Honda หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า หัวเถิกนะครับ เครื่องยนต์ก็ดีนะครับ ออกแบบดีหลายหลายส่วน ข้อเหวี่ยงออฟเซ็ต นะครับ บอล กระเดื่องใส่ลูกปืนนะครับ ลดการแรงเสียดทานนะครับ ลูกสูบ หลายอย่างนะครับ เทคโนโลยีที่ใส่เข้าไปในเครื่องยนต์หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็ เท่าที่ ดูวิศวกรบรรยายก็โอเคนะครับ น่าใช้นะครับ เป็นรุ่นแรกที่ทำออกมานะครับ การลบข้อมูล ถ้าหากรถมันมีปัญหาไฟ เอฟ ไอ มันก็จะติดนะครับ อาจจะพลิกถือกล้องสายไปสายมาหน่อยนะครับ ไฟฟ้าพวกนี้ก็เคย ลงไปแล้วนะครับ ก็คน present ก็ยังงงนะครับ การสุดยอดของวิศวกรไฟฟ้า ออกแบบได้ดีมากนะครับ เมื่อเครื่องยนต์มีปัญหานะครับ ไฟ เอฟ ไอ ที่หน้าปัดมันจะกระพริบบอกรหัสปัญหาออกมา ทีนี้ เราจะไปรีเซ็ตชุดเรือนลิ้นเร่งนี่เลยไม่ได้นะครับ มันต้องลบข้อมูลออกก่อน นะครับ ถึงจะรีเซ็ตได้ การทำไมต้องรีเซ็ต บางที เราไปคว้านนะครับ เปลี่ยนลูกใหม่ ไปฟิตเครื่องใหม่นะครับ มีการถอด อี ซี ยู อี ซี เอ็ม นะครับ รุ่นแรกๆนี่มันก็จะติดตั้งอยู่ด้วยกับชุดเรือนลิ้นเร่ง นะครับ แล้วทีนี้มันไม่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 ทำการรีเซ็ตแล้วมันจะก็จะออกอาการต่างๆนานานะครับ อ่าก็เลย ต้องรีเซ็ตแต่ก่อนที่จะรีเซ็ตหรือหรือการรีเซ็ตที่จะทำได้จะต้องลบข้อปัญหาออกก่อนนะครับ อันนี้คือขั้นตอนการ ลบรหัสข้อผิดพลาดที่กระพริบอยู่หลอดทำให้หลอดไฟ เอฟ ไอ มันเลิกกระพริบก่อนนะครับ พูดง่ายๆอ่าแล้วก็ ปิดกุญแจนะครับกุญแจก็สำคัญนะครับ ช่วงไหนเปิดช่วงไหนปิดนะครับปิดกุญแจ อ่าถอดฝาครอบออกนะครับก็จะเจอ ขั้วตรวจสอบนะครับ อ่ารุ่นนี้เขาก็เป็นภาพ แบบนี้ นะครับ มีฝาปิด ตัวสีแดงๆนะครับ แล้วก็หาเครื่องมือพิเศษมานะครับ นี่เครื่องมือพิเศษนะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ นี่ เครื่องมือพิเศษตัวนี้ถ้าลองถามร้านอะไร ในตัวจังหวัดใหญ่ๆหน่อยนะครับน่าจะมีนะครับ ก็จะทำให้การทำงานง่ายขึ้น แล้วถ้าไม่มีล่ะ ถ้าไม่มีให้ต่อสีสาย น่าจะไม่เปลี่ยนแปลงสีสายนะครับตรงนี้ ผมก็เลยไปเอาข้อมูลมาจาก ซูเมอร์เอ็ก เรื่องของสีสายไฟที่ขั้วตรวจสอบนะครับนี่นะครับ ถ้าเป็นรถขับเคลื่อนด้วยสายพานทั้งหมดนะครับของ Honda นะครับของ Honda นะครับ อ่าก็ สีน้ำตาลกับเขียวดำ ถ้าเป็นรถโซ่นะครับก็คือรุ่นนี้เป็นโซ่นะครับขับเคลื่อนด้วยโซ่ ก็คือสีน้ำเงินกับเขียวดำ รวมถึงเวฟร้อยสิบ ไอ เอ ที ด้วยนะครับ ร้อยสิบ ไอ เอ ที นี่ เขาใช้สองอย่าง ทั้งสายพานและก็โซ่ แต่สีสายมันจะเป็นที่ขั้วตรวจสอบจะเป็นสีนี้ อ่าก็หาสายไฟ สายไฟเส้นเดียวสายไฟเดียวอ่าประมาณสายไฟบ้านนะครับสายไฟบ้าน อ่าถ้าคุณไปหาซื้อขั้วตรวจสอบไม่ได้นะครับ อ่านำมันมา เสียบ สีสายนี้นะครับสีน้ำเงินกับเขียวดำ อ่านะครับ อ่าเมื่อเจอขั้วตรวจสอบแล้วนะครับ เปิดฝาเรียบร้อยตรวจสอบสีสายไฟให้ถูกต้องนะครับ แล้วเสียบ ขั้วเครื่องมือพิเศษเข้าไปนะครับไม่มีก็เอาสายไฟบ้านอย่างที่บอกนะครับ เสียบเข้าไป พอเสียบเสร็จปุ๊บ ทำยังไงต่อ เอาคำพูดผมก็ได้นะครับ หรือจะอ่าน เสียบเครื่องมือพิเศษหรือไม่มีก็เสียบสายไฟเข้าไปตามสีสายที่บอกเมื่อกี้นะครับ เปิดกุญแจนะครับเปิดกุญแจทีนี้เปิดกุญแจ เปิดกุญแจแล้วไปถอดเครื่องมือพิเศษออกนะครับ ถอดเครื่องมือพิเศษแล้วต่อคืน ถอดออกแล้วเสียบคืนให้ทัน ให้ทันห้าวินาทีนะครับห้าวินาที ห้าวินาทีก็นานนะครับ หนึ่ง สองสาม สี่ห้าเนี่ยนะครับห้าวินาที อ่าถ้าเสียบทัน นะครับ ถ้าเป็นลักษณะ ขั้วตรวจสอบมันจะเร็วใช่ไหมครับ ไอตัวนี้ Data Link Connector นะครับ ดี แอล ซี ชื่อมัน ไอจุดนี้นะครับอ๋อไม่ใช่ ดี แอล ซี คือขั้วตรวจสอบไอเครื่องมือพิเศษนี่มันเขาเรียกอะไรชื่อมัน นะครับไม่มีเราเอาสายไฟวิธีเทคนิคนะครับถ้าเป็นสายไฟ ให้คุณถอดออกสายเดียว แล้วเสียบคืน จะได้ทันห้าวินาทีนะครับ หมายความว่ายังไงเมื่อกี้เสียบ ไม่มีเครื่องมือพิเศษเราเอาใช้สายไฟบ้าน เสียบเข้ากับสายสีน้ำเงินกับเขียวดำ เวลาถอดไม่ต้องไปถอดทั้งสองสองสายถอด สีน้ำเงินก็ได้หรือเลือกเอาเขียวดำเวลาเสียบคืนจะได้เสียบทันห้าวินาทีนะครับ อ่านี่เทคนิค ไปถอดสองเส้นแล้วก็รีบเสียบไม่ทันเสียบไม่ทันก็ไม่ใช่ว่ามีปัญหาอะไรมากมายก็คือลบข้อมูลไม่ไม่สำเร็จแค่นั้นเองนะครับ อ่าก็เสียบให้ทันภายในห้าวินาที อ่าข้อมูลก็จะถูกลบ นะครับ ข้อมูลข้อรหัสข้อผิดพลาดนะครับก็จะถูกลบ อ่าแล้วมันจะเป็นยังไง หลังจากที่เราเสียบทันห้าวินาทีนะครับ อ่านี่นะครับ อ่าถ้าเสียบทันภายในห้าวินาทีนะครับหลังจาก อ่า ก็หลอดไฟไอมันก็จะดับนะครับ และ จะเริ่มกระพริบ กระพริบแบบ ระยะห่าง เหมือนไฟเลี้ยวกระพริบมันกระพริบช้าแค่ไหนก็เท่านั้นนะครับกระพริบแบบคงที่นะครับไม่ใช่กระพริบแล้วหยุดกระพริบแล้วหยุดนะครับถ้ากระพริบแล้วหยุดแล้วกระพริบนั้นมันเป็นรหัสข้อผิดพลาดนะครับ กระพริบคงที่นะครับ ไปเรื่อยๆแล้วปิดกุญแจอีกที เปิดใหม่มันก็จะหายนะครับ อันนี้คือ ทำสำเร็จเสียบ ถอดแล้วเสียบคืนภายในห้า วินาทีสำเร็จนะครับ จำได้ไหมครับ อ่าเริ่มใหม่เอาใหม่ เมื่อถอดฝาครอบแตรนะครับอยู่ด้านหน้าที่ตะกร้านะครับเนี่ย เจอ Data Link Connector ตัวนี้นะครับก็ถอดฝามันออก เสียบเครื่องมือพิเศษเข้าไปไม่มีหาสายไฟบ้านนะครับ ถ้าพยายามซื้อก็จะดีดูมาตรฐานนะครับลูกค้าเห็นก็ดูดีนะครับ ถ้าไม่มีสายไฟบ้าน เสียบ รถโซ่นะครับหัวฉีดเป็นไม่ใช่สายพานสีอะไรเมื่อกี้สีสายไฟเนี่ยผมยังลืมเลยต้องดูอีกรอบหนึ่ง สีน้ำเงินกับเขียวดำนะครับ เราก็เสียบ ให้มันแน่นนะครับ สีน้ำเงินกับเขียวดำทีนี้ เสียบเสร็จแล้วทำไง ตอนนี้เสียบในไฟกุญแจยังไม่เปิดนะครับ เสียบเสร็จแล้วเปิดกุญแจนะครับเปิดกุญแจปุ๊บ ถอดเครื่องมือพิเศษออกให้ทันอ่าถอดแล้วก็เสียบคืนนะครับ ถอดปุ๊บเสียบปั๊บเลยนะครับสามวิ ไม่เกินสามวิก็เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเป็นสายไฟมันก็จะยุ่งยากใช่ไหมครับสายไฟก็แนะนำว่าเมื่อกี้ให้ถอดสายเดียว เราเสียบสองสายก็คือสีน้ำเงินกับเขียวดำเนี่ยคุณเลือกเอาสีไหนก็ได้ที่มันถนัด ถอดปุ๊บเสียบคืนนะครับ ภายในห้าวินาทีการลบข้อมูลก็จะสำเร็จถ้าไม่สำเร็จ ก็ไปเริ่มทำใหม่ไม่สำเร็จเป็นยังไง ลบไม่สำเร็จเท่าที่อ่านดูคุณก็คงอ่านไม่ออกนะครับเดี๋ยวฟังผมพูดนะครับ ถ้าถอดและเสียบคืนไม่ทันภายในห้าวินาทีหลอดไฟ เอฟ ไอ ก็ จะติดค้างนะครับ พอปิดกุญแจออฟ นะครับเปิดใหม่มันก็จะกระพริบรหัสปัญหาเหมือนเดิมแค่นั้นเองนะครับ สมมติว่าตอนนี้เราลบข้อมูลสำเร็จแล้วนะครับเราจะไปรีเซ็ตชุดเรือนลิ้นเร่งนะครับต่อเลยนะครับ อ่าต่อไปเป็นการรีเซ็ตชุดเรือนลิ้นเร่งนะครับมันต้องรีเซ็ตนะครับ อ่าเมื่อมันมีปัญหาหรือมีปัญหามาจากร้านอื่นก็แล้วแต่นะครับ การรีเซ็ตเขาทำยังไงเมื่อลบข้อรหัสข้อผิดพลาด ออกหมดแล้วนะครับไฟหน้าไฟ เอฟ ไอ ไม่กระพริบแล้วนะครับ ปิดกุญแจก่อนนะครับข้อหนึ่งข้อสองถอดฝาครอบแตรออก แล้วก็เจอขั้วตรวจสอบ Data Link Connector ต่อเครื่องมือพิเศษเข้าไปนะครับไม่มีเครื่องมือพิเศษ เสียบสายสีน้ำเงินกับเขียวดำ นะครับหาสายไฟบ้านอย่างที่บอกนะครับ แล้วทีนี้ไป ไปที่เซ็นเซอร์จับอุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ นี่ มันจะอยู่ ด้านซ้ายมือ ด้านโซ่ราวลิ้นเนี่ยนะครับด้านล้อแม่เหล็กเนี่ยนะครับ หันหน้าตามรถนี่ เซ็นเซอร์จับอุณหภูมิน้ำมันเครื่อง นะครับถอดออกมาถอดปลั๊กมันออกมาแล้วทีนี้เราจะทำการช็อตนะครับอันนี้ก็ใช้สายไฟบ้าน เครื่องมือพิเศษตรงนี้คงไม่มีขายนะครับ สีสายไฟของ เซ็นเซอร์ตัวนี้ก็คือ สีเหลืองคาดน้ำเงินกับสีเขียวคาดส้มนะครับ นี่นะครับ เสียบเข้าไป เสียบสองอย่างแล้วนะครับทั้งขั้วตรวจสอบแล้วก็ เซ็นเซอร์จับอุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ สังเกต Honda ถ้าคุณจำไม่ได้นะครับรถรุ่นอื่นก็ทำคล้ายๆกันนะครับแต่ก็มีคลิป เอฟ ซี บอกว่ารุ่นนี้ไม่มีคลิป ผมว่าผมลืมหรือยังไงทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้เสียบสองอย่างแล้วเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ เปิดสวิตช์จุดระเบิดนะครับอ่า Honda เขาเรียกสวิตช์จุดระเบิดแล้วก็สวิตช์กุญแจนะครับเปิด on นะครับ เราก็ถอดสาย นะครับถอดสายที่เสียบที่เซ็นเซอร์จับอุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับให้ทัน ถอดให้ทันสิบวินะครับเมื่อกี้ห้าวิลบข้อมูล อันนี้ถอดตรงนี้นะครับให้ทัน นะครับ แค่ถอดให้ทันเฉยๆนะครับไม่ต้องไปเสียบคืนนะครับ แล้วมาดูไฟ เอฟ ไอ ไฟ เอฟ ไอ มันก็จะกระพริบ อ่า ศูนย์จุดสาม วิปี๊บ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 อ่าไปเรื่อยๆนะครับ อ่าก็คือรีเซ็ตชุดเรือนลิ้นเร่งสำเร็จแค่นี้เองนะครับไม่ต้องไปเสียบคืนเหมือนลบข้อมูลนะครับ อ่าทีนี้ เราก็ปิดกุญแจแล้วก็เสียบ เสียบปลั๊กเซ็นเซอร์คืน ปิดฝาขั้วตรวจสอบนะครับ ก็เป็นอันเสร็จ แค่นี้เองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ นายช่างทั้งหลายก็น่าจะเอาไปใช้ประโยชน์ทำมาหากินได้นะครับ ยืนยันข้อมูลจากเอกสารนะครับ กล่อง อี ซี เอ็ม รุ่นก่อนนี้มันรุ่นนี้มันจะติดอยู่กับชุดเรือนลิ้นเร่งนะครับ อย่างนี้ รุ่นแรกๆไม่ได้แยกนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์ คลิปนี้อาจจะมีการนำเสนอ สินค้าจาก Shopee นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ Shopee เขาก็จะแบ่ง กำไรมาให้นิดหน่อยบาทสองบาทก็ เป็นเงินที่ภาคภูมิใจนะครับ อา อาจจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่จำเป็นต้องใช้ในงานซ่อมมอเตอร์ไซค์นะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ